เปลี่ยนลูกตาได้ด้วยนมมีอ่ะทุกคน
ราคาดีมาก
ไหนเปลี่ยนลูกตาให้คนใน TikTok ดูสิ
เปลี่ยนได้สามตา
เธอราคาวันนี้ดีมากนะ
จริง
ว้าว บายเวอร์
เอาไหม เอาหรือเปล่า บูฟักทองมี
อยากได้ทุกคนย้ายไปที่นี่เลยค่ะที่ปักหมุด
เอาไหม นมมีน่ารักมากเปลี่ยนตาได้3 ระดับ
โอมาชีนางร้ายกับแก้มพีทโปรดักชั่นเท่านั้นค่ะ
เท่าไหร่คะพี่พีท ปกติขายกันตั้งแต่ตัวเป็น 1,200มาเรื่อยๆ
ใช่
จนวันนี้
เอาไปใน พรุ่งนี้กินเจแล้วกินไม่ได้แล้วนะ
เอาเลยนี่ไง วางไว้นะ
พรุ่งนี้หนูยังไม่เข้าวันหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
มันถึงเทศกาลกินเจแล้วเหรอ
ใช่พรุ่งนี้ต้องไป
ใช่พรุ่งนี้กินเจแล้ว
งานวันเกิดไง
430 บาท
โอ้
ก็ต้องไม่กินเท่าไหร่นะ
โห
430 บาทไอคิว
430 บาทโนมิค่ะ
ถามจริง
ถูกมาก
พี่บุ๋ม
430 บาทเท่านั้นค่ะโนมิตัวใหญ่แบบนี้เป็นพวงกุญแจห้อยแบบนี้รหัสคือ
เอา
C 700ค่ะ C แค่700ค่ะ
อุ้ย
430 บาทไปพี่ถือเลยค่ะ
ถูกจริง
ราคาถูกจริง
น่ารักมาก
ดีมาก
ไม่เคยเห็นที่ไหน430 บาทนะคะ
430 บาทตัวเปลี่ยนตาได้นะแล้วน้องฮอตมากจริงๆอยู่ เข้าใจว่าตอนนี้ก็ยังดังอยู่
แบตหลดหมดอ่ะ
ในตอนะครับ
บอกทีละ
เปลี่ยนลูกตาได้
น่ากินไม่หมาหนู
C 700 มีไม่เยอะนะมีประมาณ200 ตัวเท่านั้นนะครับ
จะรีบแคปตัวได้ไหม เห็นบอก
ราคานี้เป็นราคาครั้งแรกเลยนะที่เปิดราคานี้ให้
ไป หน้าเต็มแล้วมั้ง
430 บาท430 บาทนะครับยกบล็อกเท่ากับ6ครับยกบล็อกเท่ากับ6ครับ
ไอ้นี่เหมือนกัน หลอดแพ้
ถูกมาก
มาก
ฟ้าขอกินอันนึงนะ
อร่อยอ่ะ
ไปแล้วค่ะเหลือ200ตัวค่ะ
400
เอาไปขายสัก 500ก็ยังได้เลยเนี่ย
คือว่าเผื่อ เลย
เนี่ย
พี่จุ่มคนดูทางนั้นเท่าไหร่นะคะสำนวนครัวนั้น
2,200ค่ะ
C cat 700ราคา450 บาทใครเอาพิมพ์ได้เลยค่ะ C cat 700ค่ะ
430 บาท 430
430 บาท C cat 700ค่ะ
อร่อยปะ
ยกบล็อก
ไปเร็วมากเหลือ190ตัวค่ะ
ยกบล็อกเท่ากับ6นะคะ
190ตัวแล้วแม่190ตัวแล้ว C cat 700ค่ะ C cat 700
กินไม่ไหวแล้ว
จริงๆอ้วนแล้วเนี่ย
อ้วนมาก
180ตัวค่ะ
C cat 700นะครับราคาวันนี้นมมีนะที่ใครรออยู่430 บาทเท่านั้น430 บาทนะน้องน่ารักมาก
เลือกสีได้ไหมคะไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ นี่ น่ารักไหม
อันตีเข็ด
ซีเข็ด
160ตัวสุดท้ายได้เลยทุกคนรอก่อนละค่ะเดี๋ยวจะขึ้นให้อันนี้คือหนูเอามาเรียงไว้ให้แล้วรอสักครู่นะคะ150ตัวสุดท้ายค่ะนมมีค่ะ
ชื่อฟอร์บออะไรคะที่ปักหมุดเลยค่ะเห็นไหมคะ
ไปเป็น 100ตัวแล้วนะเรา
ไปไวมาก
ทุกคนดูที่ปักหมุดค่ะ
ไปเร็วหรือเราจะเอาเราจะรอเลยหรือว่าจะยังไงดีคะ
สติกเกอร์ค่ะสติกเกอร์
ย้ำรอบสุดท้ายวันนี้430รหัสคือ C 700นะครับ C 700นะใครจะเอาพิมพ์ได้นะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแล้วเราจะเปลี่ยนของและน้องน่ารักทุกตัวนะครับ
เห็นสติกเกอร์ไหมเห็นที่ปักหมุดไหม ปักหมุดขึ้นไหม
ฟักทองรหัสอะไรอ่ะพี่หนุ่ม
687
ไม่พี่พีชอันนี้ดูอันนู้นดิ
C 700นะครับ C 700กำลังจะ อุ๊ยไปไวมาก430เท่านั้นนะครับ C 700นะ
นี่ไหม
ได้
ทำราคา
ตัววะ
โอ๊ะ
อุ๊ย
C
จบละ
700นะครับไป
กระดาษทิชชู่
บูฟักทองค่ะ บูฟักทอง
เนี่ย
ให้ราคาพิเศษ
เนี่ย
มี25ตัว
ฉันจะลุกขึ้นไปเปิดให้แก
ระวังนั่งนะเช็ดตัว
มี 25ตัวน้องบูฟักทองห้อยเราน่ารักมากให้เอฟไปก่อนอ่ะ กาออกนะขออนุญาตกาออก
เพราะยังไม่ได้บอกราคาเนาะ
เขาจะจำได้ปะ
2,990 บาท
เอ้าวันนั้นยังขาย 3,300อยู่เลย
2,990 บาท 2,990 บาทรหัส C687 C cat 687 ค่ะ
อร่อยกินหลายชิ้นแล้วอ่ะ
กินยัง
2,990 บาท C cat 687สำหรับบูฟักทอง ฮาโลวีนนี้ใครจะห้อยน้องฟักทองพิมพ์ได้เลย
เวียนหัวเหรอคะ
C cat
เฮ้ย
687 มี 25 ตัวเท่านั้นนะคะ C cat 687 นะนี่
ขอคนโอน เลยนะคะ
C cat 687 บูฟักทองขออนุญาตคนพร้อมโอนแล้วโอนเงินเลยนะคะนะขอคนพร้อมโอนแล้วโอนเงินเลยนะ
ขอโทษค่ะเป็นโรคไอ้นี่ชักกระตุกเขาบอกว่ากล้องเวียนหัว เป็นโรคชักกระตุก
เจ๊เอากดยังไงเรา
หรือว่าอันปิ้งพีนี่
เปลี่ยนสายก่อนดิ
นี่แหละ
จ่ายเปลี่ยนแล้ว
ทำไมไม่ติดอ่ะ
ชุดบอกชุดเลย
ชุดนะครับชุดคิมมอนนะเอาไปใส่น้องเป็นผ้าพันคอ
แล้วใส่บูได้
น่ารักว่ะ
แดงหน้าต่างเอาไปใส่บู้ได้ด้วยมี15ชุดชุดละ360นะครับเป็นชุดแท้นะเป็นชุดแท้ๆนะครับ ของคิมมอนเลยนะ รหัสคือ C267 นะครับ C cat 267 C cat
อุ้ยฉันกินหลายชิ้นแล้วว่า
บ้าจริง
267
ไปหาน้องมามา
ใครไม่ได้ทำรหัสพรุ่งนี้มาค่ะพรุ่งนี้มาได้เลย มีมาแล้วแต่ว่ายังไม่ทำรหัสพรุ่งนี้ขายอีกวันหนึ่งอุ้ยอันนี้ราคาดีมาก
C cat 267นะครับ
เป็ดมีค่ะ มีเกือบทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
เนี่ยใส่ลาบูบูได้เหมือนกัน
อยากจะให้ทุกคนเดินช้อปปิ้งเลยจริงๆ
เป็นนี่ไหม grand opening 1 วัน
ได้ปะที่ไหนอะ
ที่บ้านนี่ไง เปิดบ้านแก้มบุ๋ม
พี่พีทอะ
เดินเข้ามาช็อปเลย
นี่ จัดไปค่ะมี100 กว่าตัวเองอะ อุ้ยนี่ก็ของใหม่อ่ะ อุ้ยอันนี้น่ารักแน่เลยพี่นนท์
อะไร นี่
มา
อยากได้อ่ะ
คิว เกือบไปแล้ว
ขอได้ไหม
อะไรอ่ะ
ไม่ได้หรอ
ให้ราคาดีดี
ขอได้ไหม
อะไรนะ
แบบ
ทำไมเกือบอะไร
ดีอีกแล้ว
เดี๋ยวก็
Baby Tree
เกือบเมาส์
V4 ที่เป็นกระเป๋าซิปนะครับ
ตกมาคน
ราคาวันนี้เอาไปแค่
เดี๋ยวกลับพร้อมพี่พีค่ะ
390 บาท 390 บาท
เดินสงสาร
รหัสคือ CCAT 413 นะครับ CCAT 413 นะ
ว่าคุณ อุ้ย
ไม่วันนี้หนูไม่ได้ล้างท้องหนูกินพรุ่งนี้ หนูไม่เคยล้างท้องเลย
C cat 413 นะครับ Baby 3 V4 ที่เป็นกระเป๋าซิปนะ เดี๋ยวหาตัวอย่างให้ดู
นี่ปะไม่ใช่
พรุ่งนี้กินค่ะแม่
อ่ะ ไม่ใช่
เติมนะคะ
ใครมา
มีหก
ไม่แต่ตูมันกระดัน พี่คิวกินหมดแล้วอ่ะ
เออ
เขียว
ที่เหลือกินหมดเลยฉันไม่กินแล้ว
อะไรหกบอ
บ้าของฟ้างมัน
ราคาดีมากนะ Baby 3 ตัวเนี้ย
ป้างมันแบ่ง ให้มากิน
ใช่หรอ
เออมันมี